สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูนุกมากับ aksononlearn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป .5 คาบนี้นะครับ ยังคงอยู่เรื่องเกี่ยวกับทศนิยมนะครับ ต่อจากคาบที่แล้วครับ เราประมาณทศนิยมนะครับ ให้เป็นจำนวนที่ใกล้เคียงจากทศนิยม 1 ตำแหน่งให้กลายเป็นจำนวนเต็ม ทศนิยม 2 ตำแหน่งให้กลายเป็น 1 ตำแหน่งนะครับ คาบนี้เรามาฝึกกันต่อนะครับ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม 1 ของอักษรมาด้วยนะครับ ครูจะสอนแล้วก็พานักเรียนฝึกทำจากแบบฝึกในหนังสือด้วยนะครับ นะครับคาบนี้นะครับเราจะมาประมาณจำนวนทศนิยม 3 ตำแหน่ง ให้ดูว่าเราจะ ทำให้กลายเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง มันใกล้เคียงกับจำนวนไหนนะครับ เราจะได้เอาไปใช้สื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว เอาจำนวนไปใช้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ ถ้าครูเขียนเส้นจำนวนขึ้นมานะครับ ระหว่าง 3.40 ถึง 3.41 นะครับ เราสามารถเขียน จำนวนที่อยู่ระหว่าง 3.40 และ 3.41 ด้วยทศนิยมจาก 2 ตำแหน่งให้กลายเป็น 3 ตำแหน่ง แบ่งจำนวนบนเส้นจำนวนเป็น 10 ส่วนเราจะได้ตำแหน่งทศนิยมเพิ่มอีก 1 ตำแหน่ง เห็นไหมครับ ตามชื่อเลยทศนิยม ทศแปลว่า 10 เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราแบ่งออกเป็น 10 ส่วน เราจะได้ทศนิยมตำแหน่งเพิ่มมาอีก 1 ตำแหน่งนะครับ จาก 2 ตำแหน่งกับ 2 ตำแหน่งเราแบ่ง 10 ส่วนเท่าๆกัน ก็จะได้กลายเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง จาก 3.40 กลายเป็น 3 ตำแหน่งก็เริ่มจาก 3.400 3.401 ไปเรื่อยๆ จนถึง 3.410 ที่เท่ากับ 3.41 คราวนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตรงกลางระหว่าง 3.400 กับ 3.410 ตรงกลางคือ 3.405 เห็นไหมครับ แล้วเวลาเราประมาณตำแหน่งจากทศนิยม 3 ตำแหน่งให้กลายเป็น 2 ตำแหน่งเนี่ยนะครับ ว่าใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งยังไง ก็ดูว่าจำนวนที่เราประมาณเนี่ยนะครับ ใกล้เคียงทศนิยม 2 ตำแหน่งจำนวนใด นะครับ ก็จะมีจำนวนตรงกลางนี่แหละที่ใกล้ 2 จำนวนเท่ากันจำนวนตรงกลางเราปัดขึ้นเสมอถูกไหมครับ ดังนั้นพูดง่ายๆ คือดูทศนิยมตำแหน่งสุดท้าย ถ้าเป็น 5 ขึ้นไปให้ปัดขึ้น ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้งนะครับ หรือว่าปัดลงนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ ด้านซ้ายนะครับ 3.402 นะครับ 3.402 อยู่ระหว่าง 3.40 และ 3.41 ซึ่งใกล้เคียง 3.40 มากกว่า เราก็ประมาณนะครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่งของ 3.402 ได้เป็น 3.40 หรือ 3.409 เนี่ยนะครับอยู่ระหว่าง 3.40 ถึง 3.41 เหมือนกันนะครับซึ่งใกล้เคียง 3.41 มากกว่าเพราะฉะนั้นค่าประมาณทศนิยม2ตำแหน่งของ 3.409 ก็คือ 3.41 แบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ลองดูอีกตัวอย่างนะครับ ทบทวนคราวที่แล้วด้วยนะครับ อย่างค่านี้นะครับ ราคาน้ำผลไม้ 67.50 บาทนะเห็นไหมครูเคยบอกแล้วตอนเรียนเรื่องนี้ใหม่ๆนะครับเราเจอทศนิยมในชีวิตประจำวันเป็นประจำโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินบาทกับเงินสตางค์นะครับ เงินบาทจะเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับทศนิยม2ตำแหน่งคือเงินสตางค์ 67.50 บาทเนี่ยสามารถอ่านเป็นบาทกับสตางค์ได้เป็น67บาท50สตางค์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าประมาณให้เป็นจำนวนเต็มนะครับเราก็ประมาณที่ทศนิยม1ตำแหน่งก่อนใช่ไหมครับ 67.50 นะครับ 67.50 ก็ประมาณให้เป็น 67.5 ได้เลย เพราะว่า0ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยครับก็ตำแหน่งเดียวกันกับ 67.5 แล้วก็ประมาณจากทศนิยม1ตำแหน่งให้เป็นจำนวนเต็ม เราจะประมาณทศนิยมตำแหน่งนี้ นะครับว่าใกล้เคียงตำแหน่งไหนก็เหมือนกับเราจะปัดเลขนี้ทิ้งนะครับ5ขึ้นไปให้ปัดขึ้นก็จะได้เป็น68ใกล้เคียง68บาทนั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไม5เราถึงปัดขึ้นถ้านักเรียนอยากจะซื้อของ67บาท50สตางค์นักเรียนต้องมีเงินมากกว่าหรือเท่ากับถูกไหมนะครับมีเงินเท่ากันซื้อของได้มีเงินมากกว่าซื้อได้ เราก็จะได้เงินทอนถูกไหมครับ ลองดูตัวถัดไปครับตัวอย่างที่2ค่าประมาณความยาวของหนังสือให้เป็นจำนวนเต็ม 22.2 ครับตำแหน่งสุดท้าย เลข2ปัดขึ้นหรือปัดลงครับ นะครับใกล้เคียง22น้อยกว่า5ปัดลงครับก็จะใกล้เคียง22เซนติเมตร นะครับ 2.47 ให้ประมาณเป็น1ตำแหน่งนะครับตำแหน่งสุดท้ายเห็นไหมครับตำแหน่งที่2นี่คือเลข7เลข7เกินเลข5ครับเราก็ปัดขึ้นนะครับจาก 2.47 กลายเป็น 2.5 ใกล้เคียง 2.5 นั่นเองนะครับ ถ้าประมาณจาก3ตำแหน่งให้เหลือ2ตำแหน่งก็ดูตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ 4.128 กิโลกรัมนะครับก็8มากกว่า5ปัดขึ้นครับก็ใกล้เคียง 4.13 กิโลกรัมแบบนี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วเนาะถ้าเข้าใจแล้วนะครับนักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า102นะครับเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า102แบบฝึกหัดข้างล่างตรงนี้นะครับเราจะมาฝึกการประมาณจากทศนิยม3ตำแหน่งนะครับว่าใกล้เคียงทศนิยม2ตำแหน่งยังไง เริ่มเลยครับข้อ1 ให้บอกค่าประมาณของทศนิยมต่อไปนี้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเราก็ประมาณเลยครับเครื่องหมายประมาณคล้ายๆเครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่าเราใช้เครื่องหมายแบบนี้นะ ขีดล่างเป็นขีดตรงขีดบนเป็นขีดโค้ง โค้งแบบนี้นะครับเรียกว่าเครื่องหมายประมาณนะครับเราจะประมาณใกล้เคียงนะครับ 0.462 เปลี่ยนให้เป็นใกล้เคียงจำนวนที่2เป็น2ตำแหน่งนะครับก็ให้ดูตำแหน่งที่3 0.462 ทศนิยม2ตำแหน่ง ของที่ใกล้เคียง 0.462 ก็คือ 0.46 เพราะว่าตำแหน่งสุดท้ายเป็นเลข2น้อยกว่า5ปัดลงใช่ไหมครับก็ใกล้เคียงประมาณ 0.46 แบบนี้ ง่ายๆนะครับคำตอบมันสั้นๆนักเรียนอาจจะเขียนคำตอบลงไปได้เลยแล้วก็เป็นข้อที่ง่ายด้วยใช่ไหมครับ ข้อ2ครับ 5.246 ให้ประมาณใกล้เคียงทศนิยม2ตำแหน่งก็ดูตำแหน่งที่3ครับเป็นเลข6ต้องปัดอะไรครับ ปัดขึ้นใช่ไหมครับก็จะใกล้เคียง 5.43 ง่ายไหมครับ ง่ายมากนะครับ ข้อ3ครับ 9.851 ตำแหน่งสุดท้ายเป็นเลข1ปัดขึ้นหรือปัดลงครับ น้อยกว่า5ปัดลงนะครับก็จะเป็น 9.85 เฉยๆปัดลงคือเอาเลขตัวนั้นทิ้งไปนะครับเลขข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับก็ใกล้เคียงครับ 9.85 นะครับ ข้อ4ครับ 12.948 ทศนิยมตำแหน่งที่3คือเลข8นะครับเกิน5ต้องปัดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้น 12.948 ใกล้เคียงนะครับ 12.95 นะครับก็ปัดจาก4ขึ้นไปเป็น5ข้อ5ครับ 15.707 ประมาณให้เป็นใกล้เคียงทศนิยม2ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่3คือเลข7ปัดขึ้นนะครับก็เป็นใกล้เคียงกับ 15.71 ข้อ6ครับ 38.978 เลข8คือทศนิยมตำแหน่งที่3นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะประมาณใกล้เคียงก็จะใกล้เคียงทศนิยมตำแหน่งที่2ต้องปัดขึ้นใกล้เคียงกับ 38.98 แบบนี้นะครับ ดูข้อ2ใหญ่กันครับ บ้านของปิงปองอยู่ห่างจากโรงพยาบาล 5.673 กิโลเมตร ระยะทางของบ้านปิงปองถึงโรงพยาบาลมีค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้เท่าใดนะนักเรียนก็ประมาณเลยครับ 5.673 เนี่ยครับ ถ้าเราจะประมาณใกล้เคียงทศนิยม2ตำแหน่งก็ให้ดูตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3เป็นเลข3น้อยกว่า5ให้ปัดทิ้งถือปัดลงถูกไหมครับก็จะใกล้เคียง 5.67 นะครับนักเรียนก็ตอบครับ บ้านของปิงปอง นะครับถึงโรงพยาบาล มีระยะทางครับ ใกล้เคียง นะครับหรือจะใช้คำว่าประมาณก็ได้ครูว่าประมาณน่าจะฟังดูลื่นหูกว่าเนาะนะครับก็เขียนประมาณครับ หรือจะใช้คำว่าประมาณใกล้เคียงก็ได้นะครับ 5.67 กิโลเมตร นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถฝึกทำได้นะครับ นอกจากในหนังสือเรียนนะครับก็ยังมีแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากนักเรียนกลับไปฝึกทำนะครับในหนังสือเรียนข้อที่เหลือแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดด้วยนักเรียนจะสามารถประมาณทศนิยม1ตำแหน่งให้เป็นจำนวนเต็มทศนิยม2ตำแหน่งให้ใกล้เคียงกับทศนิยม1ตำแหน่งแล้วก็ประมาณใกล้เคียงทศนิยม3ตำแหน่งดูว่าใกล้เคียงทศนิยม2ตำแหน่งจำนวนใด ประมาณเรื่องพวกนี้ให้คล่องเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะเลยครับ คาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่กับวิชาคณิตศาสตร์ป .5 คาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education